สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรอยู่ที่นี่เลยนะคะ น้ำตกไทรโยคน้อยจะมาฝากท้องมื้อเที่ยงนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ที่น้ำตกนี่เลยนะคะ อ่า ตรงกันข้ามน้ำตกจะเป็นร้านนะคะ นี่ ร้านอะไรอ่ะ เดี๋ยวชื่อร้านอะไรเนาะไส้อั่ววุ้นเส้นเพชรนพรัตน์นะคะ นี่เขาก็จะมีส้มตำแล้วก็มีอาหารตามสั่งตามนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่หน้าร้านเป็นลักษณะนี้เลย เราจะมาฝากท้องมื้อเที่ยงกันนะคะ หิวมากเลยในตอนนี้ แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์คุณผู้ชมคนเยอะมาก เนี่ยคนเยอะมากเลยที่น้ำตกเนี่ยค่ะ เราสั่งหมดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ อืมคนก็เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชม ถ้าเข้าไปในร้านเลยเราสั่งไว้แล้ว ไม่รู้ว่ามีอะไรไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ สั่งมาแล้ว มีอะไรมาแล้วมั่ง ส้มตำปูปลาร้านะคะ อันนี้ตำไทย อ่า ยังไม่ครบนะคะ ยังไม่ครบ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ ชามแรกเลย ตำปูปลาร้าค่ะ ตำปูปลาร้านะคะ อืม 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 คุณผู้ชม รสชาติใช้ได้ เปรี้ยวไม่มาก เค็มไม่มาก แล้วก็หวานไม่เยอะเหมือนกลมกล่อมดีอ่ะ อืม กลมกล่อมใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม และอีกจานหนึ่งนะคะ เป็น ตำไทย ตำไทยไม่ได้ใส่ไข่เค็มนะ นี่ตำไทย อืม อืม อร่อยเลยนะคุณผู้ชม ไม่ได้อวยนะ อืม อร่อยดี จานนึงนี่ น้ำตกหมู
หมูไม่ใช่หมูย่างนะ
<laughs> แต่เหมือน เหมือนจะไม่ใช่หมูย่างนะเนี่ย เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม อืม ตอนน้ำตกหมูน่ะ มันไม่ใช่หมูย่างคุณผู้ชม มันหมูเอาไปลวกอะ แล้วมาทำน้ำตก แต่รสชาติมันก็ดีแหละ แต่มันไม่ใช่หมูย่าง อืม คุณผู้ชมอร่อยดี อร่อย อร่อย คุณผู้ชม มีต้มแซ่บนี่น่ากินไหมสีสันน่าทานมากเลย แล้วก็มีนี่ อย่างเลอะ กะเพราปลาหมึกก็อร่อยนะคะคุณผู้ชม อืม กะเพราก็น่ากิน กินไม่ได้แล้วคนหนึ่ง กินไม่ได้ เปรี้ยว <laughs> คุณผู้ชม ต้มแซ่บเขาหน้าแซ่บมากเลยคุณผู้ชม แซ่บแซ่บแซ่บ ทำไมเราทำไม่แซ่บอย่างเขาเนาะ มีหัวหอมด้วยบอ มาร้อนๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอ้ยร้านนี้รสชาติใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครมานะไทรโยคน้อยนะ ป้าพรแนะนำร้านนี้กับข้าวใช้ได้ อืม
เจ้าเก่า
หืม
ร้านเจ้าเก่า
อืมอร่อยคุณผู้ชม แล้วก็ เป็นผัดกะเพราแล้วก็ซดน้ำต้มแซ่บ สดชื่นมาก ร้อนๆแซ่บๆเอาไปเลยเอาไปเลย โหมันแซ่บมากเลย อร่อย อร่อยมากคุณผู้ชม มา ส้มทั้งส้มตำทั้งผัดกะเพราแล้วก็ทั้งต้มแซ่บ อืม อืมป้าพรขอจัดการมื้อเที่ยงก่อนนะคะ ค่ะป้าพรกินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมก็หมดไปสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ แล้วก็ร้านนี้ใช้คนละครึ่งได้นะคะคุณผู้ชมป้าพรก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งยังขอบคุณเลยนะคะขอบคุณโครงการคนละครึ่งนะคะที่ทำให้ได้จ่ายน้อยลงเนาะอิ่มท้องแต่จ่ายน้อยลงจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะคะขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยนะคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะที่มีให้ป้าพรเสมอมาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ